สวัสดีพี่น้องทุกคนครับพี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้เรามาดูบ้านแปลงเพาะบ้านปานารานะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ บ้านบราเปะนะครับใกล้ตรงข้างกับ ร้านขายวัสดุก่อสร้างนะครับ ติดถนนสีเลนทางไปบ้านทองนะครับ ถ้ามาจากนราทางไปบ้านทอง คือหรือถ้าจะไปตัวจะเข้าตัวเมืองอยู่ที่ แปดกิโลก่อนเข้าตัวเมืองนรานะครับ ครับเรามาดู กล้าปาล์มกันต่อนะครับ ซึ่งทาง แปลงเพาะบ้านปานาราซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงจากบริษัทแม่โจ้พันธุ์ปาล์มครับตัวแทนจำหน่าย สามจังหวัดชายแดนใต้นะครับ ซึ่งจะทำให้พี่น้องเกษตรกร มั่นใจในคุณภาพและก็ในความเที่ยงตรงของเมล็ด เมล็ดพันธุ์นะครับเนื่องจากว่าเป็น คือหลักๆก็ส่งให้กับ ทางบริษัทคืนและก็พี่น้องเกษตรกรที่สนใจแถว สามจังหวัดนะครับ ซึ่งซึ่งทางแปลงเราจะเพาะปีนี้ เพาะด้วยกัน ซึ่งแปลงเราจะเพาะ ปีนี้เพาะ จำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เม็ดนะครับ ซึ่งเป็นจะเป็นสามงวดนะครับ ครับ งวดที่หนึ่งงวดที่สองหมดไปแล้วนะครับ ซึ่งจะแบ่งแบ่งเป็นสามงวด งวดที่หนึ่งงวดที่สองจำหน่ายหมดแล้วนะครับขอบคุณเกษตรกร ลูกค้าทุกคนที่อุดหนุนนะครับ ซึ่งเหลือที่งวดสุดท้ายนะครับ ก็ งวดสุดท้าย เรารับต้องรับเมล็ดพันธุ์มา เจ็ดพันห้าร้อย เม็ดนะครับ ครับเรามาดูได้นะครับ ซึ่งเราอุ่นใจได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน นะครับเป็นของแท้แน่นอนเนื่องจากว่าเรา ซื้อมาซื้อเมล็ดมาผ่านบริษัท แล้วก็ส่งให้ ให้บริษัทต่อนะครับ กล้าปาล์มก็ส่งให้บริษัทแล้วก็ ให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจ ครับ สอบถามได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หก แปดนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ หก หก แปดบ้านปานาราหรือเข้า ไปดูรายละเอียดได้นะครับที่เพจบ้านปานารานะครับ ครับ สายพันธุ์ของแท้สำคัญที่สุดครับสำหรับเกษตรกร ครับขอบคุณครับ